คนจะไม่มีทางมองคุณเป็นของตาย และจริงๆแล้วเขาจะไม่มีทางไปมีมือที่สามถ้าคุณเข้าใจกฎของสะพานและประตู คือพูดง่ายๆครับ ความสัมพันธ์มันมีอยู่สองลักษณะ ถ้า เขาอยู่กับเราครับแล้วมีการพูดคุยกัน มีการถูกจริต เขาก็จะทอดสะพานให้กับคุณครับเขาก็จะทอดสะพานให้คุณข้ามไปยืนอยู่ข้างๆเขาครับ อันนี้คือความสัมพันธ์ที่ work ครับ แต่ความสัมพันธ์ที่มันไม่ work ครับและมันมีการหย่าร้างเป็นแสนเคสต่อปี ในบ้านเรา มันจะเป็นความสัมพันธ์อีกแบบครับคือ เรากับแฟนใช้ชีวิตอยู่ร่วมกันครับ แต่ความสัมพันธ์คือมันเป็นความสัมพันธ์แบบ toxic ความสัมพันธ์เป็นพิษครับและอีกฝ่ายมันเลยปิดประตูครับกั้นกำแพงซะเลยนะมึงกับกูไม่ต้องเจอกันนะครับกั้นกำแพงครับ นี่เรื่องนี้ ฝั่งนี้เนี่ยนะครับคือ เป้าหมายที่คุณอยากได้ และนี่คือสะพาน ที่คุณจะข้ามไปยืนอยู่เคียงข้างเขาครับหรือเขาจะให้คุณไปยืนอยู่เคียงข้างหรือเขาจะเลือกคุณเป็นตัวจริง มันขึ้นอยู่กับว่าความสัมพันธ์เนี่ยเป็นบวกหรือเป็นลบมากกว่า เทคนิคนี้เราเรียกว่าการทอดสะพานเข้าไปยังความคิด แต่ในความสัมพันธ์ที่มันไม่ work คือตรงนี้มันกลายเป็นบทลงโทษมากกว่าคือเขากั้นกำแพงครับพอคนมันปิดใจ ต่อให้คุณพยายามทำดีรักนะคิดถึงนะจะมีของขวัญให้คุณด้วยอ่ะนะครับนะเอ้ยนี่ happy birthday วันเกิดเนี่ยเอ้ยฝากของไปให้พ่อให้แม่ของคุณด้วยที่เนี่ยฉันรักฉันยังรักคุณเหมือนเดิมนะคุณช่วยกลับมาหาฉันหน่อยได้ไหม ถามว่าคุณข้ามประตูหรือข้ามกำแพงนี้ไปได้ไหมไม่ได้ครับเพราะอะไรครับเพราะในความสัมพันธ์ก่อนหน้านี้คนมันปิดใจไปแล้วครับ อะไรบ้างครับที่ทำให้คนปิดประตูครับ และความสัมพันธ์ของคุณมันไม่ work ครับ เช่นคำพูดในลักษณะจริงๆแล้วมันจะมี18คำพูดนะครับมันจะมีคำพูดประเภทนี้ครับ ก็แล้วแต่คุณ แล้วแต่คุณเลยนะครับหรือคุณมันเป็นแบบนี้ประจำ หรือฉันเตือนแล้ว ไม่เคยฟังนะครับเห็นไหมฉันบอกแล้วไม่เคยฟัง หรือแน่จริงก็เลิกกันดิ นะครับ แน่จริงก็เลิกกันสิเอาไหมล่ะนะครับไปเจอกันที่อำเภอเอาไหมล่ะนะครับแน่จริงก็ไปหย่ากันเลยนี่ทั้งที่ใจจริงๆรักไหมรักครับเพียงแต่การอยากเอาชนะหรืออีโก้มันนำหน้าไปครับ มันมีการอยากเอาชนะครับ ซึ่งกันและกันครับ พอมันเกิดเหตุการณ์แบบนี้มันเลยทำให้อีกฝ่ายปิดใจ เราต้องเข้าใจนะครับว่าความรักความสัมพันธ์เนี่ย มันขึ้นอยู่กับว่าตลอดความสัมพันธ์คุณทำให้เขาทอดสะพานหรือคุณทำให้เขาปิดประตู นะครับมันจะมี18คำพูดนะครับไอ้18คำนั้นมันไปสยบ แต่วิธีการครับ ของการทำให้คนทอดสะพานครับเช่น1ครับทำให้เขารู้สึกว่าเราตั้งใจฟังครับทำให้คนรู้สึกว่าเราตั้งใจฟัง ทำให้เขารู้สึกอีกครับว่า เรา เข้าใจครับ และ3ครับนำเสนอ ทางอื่น ที่เราต้องการครับ คนสองคนเนี่ยครับนะใช้ชีวิตอยู่ร่วมกัน มันมีบ้างแหละครับ สิ่งที่เราไม่ถูกใจกัน มันมีบ้างกับสิ่งที่ เขากับเรามองมันมีความคิดเห็นที่มันไม่ตรงกัน แต่ คู่รักที่จะยืนยาวกันได้เพราะอะไรครับท่ามกลางของการที่คิดไม่ตรงกันยังสามารถปรับกันได้ ท่ามกลางของความคิดที่มันไม่ตรงกันยังสามารถรักกันได้ ซึ่งคนจะทำให้ความสัมพันธ์ลื่นไหลไปได้แบบนี้เพราะเขาใช้3ตัวอย่าง3ตัวช่วยนี้ครับแต่คนส่วนใหญ่ก็เลยครับ เอาชนะกันมึงพูดอะไรเนี่ย พูดอะไรวะไม่เข้าใจเลยนะครับทำไมต้องคิดแบบนี้โง่หรือเปล่า นะครับหรือว่าไม่เข้าใจเรื่องนี้เหรอกลายเป็นว่าทะเลาะกันครับวิธีการจริงๆแล้วเรื่องนี้มันเป็นเทคนิคของนักโต้วาทีนะครับเขาชื่อโบซอนะครับเป็นแชมป์ของญี่ปุ่นชนะ7สมัยซ้อน วิธีการพูดเพื่อเปลี่ยนความคิดของคน ด้วยการใช้เหตุผล ที่เหนือชั้นกว่า เพราะงั้นเนี่ยวันนี้เวลาที่เรากับแฟนอยู่ด้วยกัน สิ่งหนึ่งที่มันทำให้คนเริ่มออกจากชีวิตของเราเพราะมันเป็นความสัมพันธ์ toxic เป็นความสัมพันธ์ที่มันเป็นพิษโดยอยู่บนพื้นฐานที่เราคิดว่าฉันเป็นคนถูก และอีกฝ่ายต้องยอมฉัน และอีกฝั่งโน้นก็คิดว่าเขาเป็นคนถูกและเราต้องยอมเขามันกลายเป็นว่าคราวนี้คนเอาชนะกัน วิธีการที่คุณจะไม่ทะเลาะกับแฟนอีกเลยคือคุณใช้3เทคนิคนี้ครับ1ทำให้เขารู้สึกว่าเราตั้งใจฟังเก็บมือถือครับ เวลาแฟนพูดอะไรก็ตามแต่ เงี่ยหูฟังครับเก็บมือถือ แต่คู่รักส่วนใหญ่ก็เลยครับต่างคนก็ต่างเล่นนะครับเอาพูดนะครับแล้วก็อ๋อเหรอ นะครับ1ตั้งใจฟัง2ทำให้เขารู้สึกว่าเราเข้าใจ โดยการอะไรครับ เช่นเฮ้ย จริงเหรอ แล้วตอนนั้นคุณรู้สึกยังไงอะคุณเป็นยังไงอะ เอาเหรอนะครับนะ ทำให้เขารู้สึกว่าเราตั้งใจฟัง ไม่ใช่ฟังผ่านๆ3ครับ ถ้าเรารู้สึกว่าสิ่งที่เขาคิด มันเป็นสิ่งที่ไม่ตรงกับเรา ให้เรานำเสนอทางเลือกใหม่ครับ ยกตัวอย่างเช่น เบสิกง่ายๆครับแฟนอยากกินข้าวมันไก่ครับ เราเนี่ยนะครับ อยากกินข้าวผัดครับ เขาว่าเนี่ยผมอยากกินข้าวมันไก่มากเลยเนี่ยสิ่งที่คุณต้องทำคืออะไรครับ เหรอ ร้านไหนอ่ะเห็นไหมครับตั้งใจฟังครับ เนี่ยผมอยากกินร้านเนี้ยนะครับร้านของป้าแช่มเนี่ยผมเห็นคนอื่นเขารีวิวแล้วก็อยากกินมากเลยอ่ะ เราไปกินกันไหม เมื่อตั้งใจฟังแล้วให้เข้าใจความรู้สึกเลยว่าเฮ้ย เหมือนฉันเลยอ่ะสมัยไอตอนที่ฉันอยากกินอะไรฉันก็ต้องได้กินอ่ะคิดเหมือนกันเลยว่าแล้วคุณก็เป็นคนที่แน่วแน่กับสิ่งที่คุณต้องการเหมือนฉันเลยอยากกินอะไรก็ต้องได้กินอ่ะ นั่นคือเทคนิคที่2ให้เขารู้สึกว่าเราตั้งใจฟังและ2ทำให้เขารู้สึกว่าเราเข้าใจ3ครับถ้าคุณต้องการให้เขาไปกินข้าวผัดกับคุณครับ ถ้าคุณบอกว่าแต่ ร้านข้าวมันไก่เนี่ย ร้านเนี้ย เพื่อนฉันเคยไปกินมาแล้ว มันเป็นเพียงแค่กลยุทธ์หรือการตลาดหรือมันเป็นรีวิว เห็นเขาบอกว่าถ้าเทียบกับร้านข้าวผัดตรงนี้ร้านข้าวผัดตรงนี้อร่อยกว่าเป็น10 เท่า เดี๋ยววันนี้ลองไปกินข้าวผัดก่อนไหมไปกินอร่อยที่สุดก่อน แล้วเดี๋ยวค่อยไล่ไปร้านที่คะแนนลดลงมา คุณคิดว่าไงครับ กับอีกอันหนึ่งครับไม่ไปทำไมจะต้องไปทำไมคุณไม่มากินร้านข้าวผัดกับฉันน่ะ ทำไมอ่ะ ฉันอยากกินอันเนี้ยทำไมคุณถึงไม่มาคุณว่าอะประโยค สถานการณ์ที่1กับสถานการณ์ที่2 1คือบอกว่าเข้าใจและนำเสนอทางออกใหม่ กับ2ครับโดยการหักดิบ แต่คนส่วนใหญ่เลือกหักดิบครับ เลือกสถานการณ์ที่2ครับคือทำให้เขาปิดประตูครับ พอหลังจากเนี้ยก็อย่าอยากเอาชนะคุณ มีอะไรเล็กๆน้อยๆที่คุณผิดคนจะเริ่มจับผิดหมดเลยแล้วเริ่มจากจุดนี้ครับ พอคนเริ่มปิดประตู ความรู้สึกกับคุณครั้งแรกครั้งต่อไปมันก็จะทำอีกครับ คราวนี้มันจะเริ่มกลายเป็นนิสัยของความสัมพันธ์ที่อยู่ด้วยกันสองคนมันเลยกลายเป็นความสัมพันธ์ toxic คราวนี้ มันจะมีแต่เรื่องอยากเอาชนะกันครับ คุณเลยไม่ได้ข้ามฝั่งไปยืนอยู่ฝั่งเขาฝั่งนี้ครับ ในความสัมพันธ์ระหว่างคนสองคน คุณต้องใช้3เทคนิคนี้1ทำให้เขารู้สึกว่าเรารับฟัง2ทำให้เขารู้สึกว่าเราเข้าใจแล้ว3ถ้าเกิดว่าความเห็นมันไม่ตรงกันให้นำเสนอทางออกใหม่ ที่น่าสนใจกว่า แค่นี้ครับมันก็เปลี่ยนความคิดของคนได้แล้วครับ และเมื่อไหร่ก็ตามแต่ที่เราเปลี่ยนความคิดของเขาได้เขาก็จะตามคุณครับ แต่คนส่วนใหญ่หักดิบครับ จำไว้นะครับถ้าในความสัมพันธ์เนี่ยสะพาน คบกัน3ปีครับอันนี้ปีแรกอันนี้ปีที่3ถ้าสะพาน 80% ครับคบกันเนี่ยคุณใช้กฎของสะพานบ่อยๆและอีก 20% เนี่ยอาจจะเป็นเรื่องที่อารมณ์หลุดนะครับ จุดตัวเองไม่อยู่จริงๆความสัมพันธ์แบบนี้ไปรอดครับ แต่ครับความสัมพันธ์บางประเภทครับเช่นปีที่1ถึงปีที่3เนี่ย ประตูประตูนะครับประตูประตูครับประตูครับ แล้วก็ประตูครับแล้วก็ประตูครับแล้วก็มีสะพานนิดเดียวนะครับ ประตูเนี่ย 80% ครับ สะพาน 20% ต่อให้คุณช่วยเหลือเขายังไง ต่อให้คุณบอกว่าคุณรักเขาแค่ไหนแต่ความรู้สึกของเขา มันไม่ตรงกับคำพูดของคุณเขาจะเชื่อความรู้สึกของเขาเอง
เรื่องนี้ครูคมสอนไว้ในคอร์สพลิกสถานะ ราคาเต็มเนี่ย 8,900 บาทครับ คีย์สำคัญที่คุณขาดไปทักษะสำคัญของคนมีความรักที่เขาไม่เข้าใจครับบางคนเนี่ยหมดเงินไปเป็นแสนครับหวังว่าจะได้รับความรักกลับมาครับแต่มันก็ไม่เป็นดังใจคิดครับวันนี้มีเคสหนึ่งปรึกษาครูคมหลังบ้านครับให้เงินเดือนละ 40,000 ครับหวังว่าเขาจะรักเรามากขึ้นครับช่วยปลดหนี้ปลดสินทุกสิ่งทุกอย่างครับแต่สุดท้ายก็ไม่เป็นดังใจครับเงินที่คุณโยนลงไปทั้งหมดเท่ากับศูนย์ครับเขามองว่าคุณคือตู้ ATM สาธารณะครับ แฟนมีเงินเดือนเนี่ย 20,000 พอคุณไม่เข้าใจจิตวิทยากลายเป็นว่าเขาเอาเงินเดือนนี้ไปให้มือที่3หมดเลยครับ5 เดือนก็100,000แล้วนะครับเงินจำนวนนี้ของแฟนของเรานะตกไปอยู่กับมือที่3แทนที่มันจะเป็นเงินทุนในการส่งลูกคุณเล่าเรียนต่างๆจนถึงจบปริญญาได้เลยนะบางคน ยอมขายที่ขายทางขายไร่ขายนาทรัพย์สินมรดกต่างๆของตัวเอง เพื่อมาสร้างชีวิตอยู่กับแฟนคิดว่ามันจะต้องอยู่กันตลอดรอดฝั่งแต่ปรากฏว่า สุดท้ายจับได้ว่าแฟนมีมือที่3มันยังคุยอยู่กับแฟนเก่าของมันมันยังแอบคบกับคนโน้นคนนี้อยู่คบอยู่กับที่ทำงานเดียวกันของมันนู่นนี่นั่นต่างๆบางคนมาเป็นล้านครับสุดท้ายเหลือ0 บาทราคาเต็มเนี่ย 8,900 บาทครับโปรพิเศษเฉพาะในไลฟ์นี้เท่านั้นนะครับ เพียง 1,990 บาทครับเฉพาะ5ท่านแรก ที่สมัครครูคมมีโบนัสครับคุณจะได้วิดีโอพิเศษครับมูลค่า 3,900 บาทครับคือ11จิตวิทยาปั่นหัวมือที่3ครับอันนี้ฟรีครับ โดยเฉพาะคนที่แฟนเริ่มลดสถานะเริ่มมีมือที่3อันนี้บอก step by step ว่าคุณควรทำอะไรบ้าง และจะมีวิดีโอพิเศษครับ7จิตวิทยาแก้ปัญหาแฟนดองแชทคนที่แฟนไม่ค่อยตอบแชทไม่ค่อยอ่านแชททำไงให้เขาตอบเร็วๆนะครับทำไงให้คนอยากทักกลับมาหาคุณครับ มูลค่า 3,900 บาทครับ อันนี้ ฟรีครับ และไม่พอครับครูคมแถมอีบุ๊ก100ประโยคพูดให้ตัวเองดูมีค่า จำไว้ครับว่าคนพูดเป็นจะได้ทุกอย่าง คนพูดไม่เป็นก็จะเสียทุกอย่าง มูลค่าอันนี้ 1,990 บาทครับ1เล่มครับ โดยมูลค่าทั้งหมดของแถมเหล่านี้ของแถมพิเศษเนี่ยนะครับ 9,700 บาทครับ อันนี้แถมฟรีแพ็ค3นี้แถมฟรีเฉพาะย้ำนะครับคนที่ CF ในไลฟ์นี้เท่านั้นนะครับเฉพาะ5ท่านแรกนะครับ